สวัสดีครับผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับ ชุดนี้จะเป็นไฟตุ้มโซลาร์เซลล์ 20,000 วัตต์เป็นชุดซื้อ 1 แถม 1 นะครับ คุ้มมากๆนะครับ ตัวหลอดไฟจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นหลอด LED สีขาวนะครับ เป็นหลอดไฟตุ้มนะครับ ก็จะมาพร้อมกับสายไฟนะครับ แล้วก็หัวต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะมีตะขอไว้สำหรับแขวนไว้สำหรับติดตั้งนะครับ สามารถใช้ติดตั้งภายในอาคารตามสถานที่ต่างๆ หรือที่ห่างไกลไฟฟ้าได้นะครับ ชุดนี้ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเอาไว้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีสายไฟมาพร้อมกับหัวต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับ ก็จะมาพร้อมกับขายึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไว้ใช้สำหรับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ ชุดนี้ใช้สั่งงานด้วยรีโมทนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ มีชุดน็อตแล้วก็ฐานรีโมทมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับคู่มือการใช้งานนะครับ สามารถใช้ติดตั้งตามสถานที่ต่างๆ ที่ต้องการได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ให้ไว้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ เพื่อที่จะนำไฟมาชาร์จเก็บไว้ในแบตเตอรี่ของหลอดไฟชุดนี้นะครับ ก็จะมีไฟแสดงผลการชาร์จติดแล้วก็กระพริบแบบนี้นะครับ พามาชมความสว่างของแสงไฟในตอนกลางคืนนะครับ ความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ สว่างมากครับผม ไฟตัวนี้สามารถปิดเปิดได้ผ่านรีโมทนะครับ สามารถตั้งระบบออโต้ได้นะครับ สนใจสั่งซื้อติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับ